มันกวนค่ะ มันกวน มาปรับปรุงให้เป็นของอร่อยได้ วันนี้ตาที่ไปผ่าตัดมาเขายังชั่วแล้ว ยายก็เลยมาเก็บ เอ่อ มันที่เราแช่แข็งไว้ในตู้น้ำแข็งนะคะ ที่ซื้อมาเพื่อจะมาทำไข่นกกระทา เมื่อปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้ว ที่เราซื้อซื้อมาเก็บแล้วต้มไว้ ต้มไว้แล้วก็ปอก แล้วก็เอาใส่ตู้แข็งไว้ เลยก็เลยวันนี้ก็เลยมาเก็บรวบรวมเพื่อจะทำเออ มันกวนไว้กิน ก็ น้ำตาลกะทิ ข้าวโพดนะคะ ตอนเริ่มต้นยายไม่ได้ให้ดูเพราะว่ายายเพิ่งเอาออกมาจากตู้น้ำแข็งแล้วก็ไม่คิดจะทำคลิปด้วยละค่ะ แต่พอนะ ขณะนี้คิดคิดไปว่าเราก็ไม่มีคลิปเนาะ ก็ถ่ายๆไว้ทำๆไว้สักหน่อย อันนี้นะคะ ก็มาทำเป็นมันกวนกิน มัน เราจะไม่ทิ้งให้เป็นไปเออไม่ทิ้งให้เสียประโยชน์นะคะ เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ มันอะสาเหตุที่ยายมีมันเพราะว่ายายอะ ชอบกินไข่นกกระทา ยายก็เลยซื้อมาต้มๆไว้เพื่อเราจะกินแล้วก็มาผสมแป้งเอา แต่มันนานแล้วเราก็เลยยายก็เลยมาทำเป็นมันกวนซะ ก็เลยใส่ข้าวโพด ข้าวโพดที่เราต้มนะอันนี้ข้าวโพดในสวนนั่นแหละค่ะที่เราแช่แข็งไว้ก็เลยมารวมๆเก็บทุกอย่างที่อยู่ในตู้เอามาทำเป็นขนมกิน ก็มัน มันกวนยายก็จะมีกะทินะคะมีน้ำตาลทรายนะคะ ที่ใส่ลงไปกวนไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะแห้งนะคะ ก็มีเท่านี้แหละค่ะ มันกวน ถ้าคนกินรสกลมกล่อมก็ใส่เกลือลงไปนิดนึง น้ำตาลทรายเกลือนิดนึงนะคะ มันก็จะกลมกล่อม ก็จะกวนไปจนกว่าจะแห้งนะคะเดี๋ยวเสร็จแล้วดาจะมาขึ้นรูปไปดูนะคะเป็นมันกวนนะ อันนี้เราก็จะเห็นเริ่มแห้งขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะเริ่มน้ำเริ่มแห้งเริ่มงวดแล้ว เดี๋ยวก็จะได้เพิกเอ่อมันกวนอร่อยๆไว้กินนะคะ อยู่ที่นี่ก็ต้องทำกินเองอย่างที่บอกนะคะ ยายก็เป็นคนเสียดายของอ่ะยายก็เลยต้องเก็บเอามากวนนะคะ อันนี้ยายยายกวนด้วยเตาผิงนะคะค่อยๆกวนเอานะคะ ไฟอ่อนนะคะ มันก็จะได้รสชาติกว่าเตาแก๊สเตาแก๊สเขาจะแรงนะคะ ยายห่างหายไปเพราะยายไปผ่าตัดตามาไป ก็เสร็จแล้วนะจ๊ะมันกวนยายนะคะ มันกวนค่ะ เดี๋ยวก็จะตัดเป็นก้อนๆนะคะ ไม่ไม่มีถาด ถาดเอาไปอบปลาอยู่ก็เลยได้แค่นี้ เสร็จแล้วค่ะมันกวนน่ากินไหม มันเอี่ยมเลย อืมเดี๋ยวตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยม ขอให้คนขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขเหมือนเดิมนะคะ